อยู่กับกาย กายมีอะไรได้บ้างนะลมหายใจก็ได้การเคลื่อนไหวอิริยาบถก็ได้การทำงานในปัจจุบันก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ทำงานอะไรไม่ได้เคลื่อนไหวอิริยาบถอะไรนั่งอยู่เฉยๆตอนนี้นะเราก็ รู้สึกลมเข้าลมออกไป พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนเรื่องของอานาปานสติ ทำอย่างไรนะ พระองค์ก็ให้ เอาจิตมารู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าไหลออกนะ พระองค์บอกว่าเมื่อหายใจเข้ายาวนะเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้ายาวนะ เมื่อหายใจออกยาวเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกสั้น